สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจสงสัย ว่าทำไมอาหารเปียกในกระป๋อง มักจะมีอายุการเก็บรักษาแค่ 2-3 ปี ในขณะที่อาหารเม็ดเก็บได้นานถึง 18 เดือนหลังเปิดซอง หรือไม่เปิดก็เก็บได้หลายปีคำตอบอยู่ที่เรื่องของความชื้นค่ะ แต่มันไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้น วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนี้กันแบบละเอียด พร้อมทั้งเคล็ดลับการเลือกซื้อและเก็บรักษาที่ถูกต้อง มาเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนค่ะ หลักการสำคัญที่สุดในการเก็บรักษาอาหาร คือการควบคุม 3 ปัจจัยหลัก ปัจจัยที่ 1 ความชื้น water activity อาหารเปียกมีความชื้นประมาณ 75-85%ในขณะที่อาหารเม็ดมีความชื้นแค่ 8-12%เท่านั้น ยิ่งความชื้นสูง แบคทีเรียและเชื้อราก็เจริญเติบโตได้ง่ายขึ้น ปัจจัยที่ 2 ออกซิเจน เมื่อเปิดกระป๋องแล้ว อาหารเปียกจะสัมผัสกับอากาศทำให้เกิดการเน่าเสียและออกซิเดชัน ซึ่งอาหารเม็ดก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน แต่ปริมาณความชื้นที่ต่ำช่วยชะลอกระบวนการนี้ ปัจจัยที่ 3 อุณหภูมิ อาหารเปียกต้องเก็บในตู้เย็นหลังเปิด ในขณะที่อาหารเม็ดเก็บที่อุณหภูมิห้องได้ จากประสบการณ์การให้คำปรึกษาโรงงานมาหลายปี เราพบว่าความแตกต่างเริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิตเลยค่ะ อาหารเม็ด dry food ผ่านกระบวนการ extrusion ที่อุณหภูมิสูง 120-150 องศาเซลเซียส ขั้นตอน drying ที่ลดความชื้นลงเหลือ 8-12%กระบวนการนี้ช่วยฆ่าเชื้อโรคส่วนใหญ่ อาหารเปียก wet food ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อ retort sterilization ที่ 115-125 องศาเซลเซียส แม้จะฆ่าเชื้อแล้ว แต่ความชื้นสูงยังคงเป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญของจุลินทรีย์ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการควบคุมคุณภาพในโรงงานผลิตอาหารเปียก ถึงต้องเข้มงวดกว่า และต้นทุนการผลิตก็สูงกว่าด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมว นี่คือเคล็ดลับที่ควรรู้ การเลือกซื้ออาหารเปียก เช็ควันหมดอายุให้ดี โดยเฉพาะถ้าซื้อในปริมาณมาก เลือกแบรนด์ที่มีระบบ Quality Control ที่ดี สังเกตบรรจุภัณฑ์ว่าไม่บุบเบี้ยวหรือผิดปกติ การเก็บรักษาที่ถูกต้อง อาหารเปียกที่เปิดแล้วควรใช้ภายใน 2-3 วัน เก็บในตู้เย็นอุณหภูมิ 2-5 องศาเซลเซียส ใส่ในภาชนะที่ปิดมิดชิด หรือคลุมด้วยพลาสติกใส สัญญาณเตือนที่ไม่ควรมองข้าม กลิ่นเปรี้ยวหรือเปลี่ยนไป สีเปลี่ยนมีจุดเขียวๆ เชื้อรา เนื้อสัมผัสเหนียวผิดปกติสำหรับผู้ที่คิดจะเข้าสู่ธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจ ตลาดอาหารเปียกในไทยยังมีพื้นที่เติบโตอีกเยอะ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ยังนิยมอาหารเม็ดมากกว่า แต่เทรนด์กำลังเปลี่ยน เพราะ 1. เจ้าของสัตว์เลี้ยงใส่ใจเรื่องความหลากหลายในอาหารมากขึ้น 2. ตระหนักว่าอาหารเปียกช่วยเพิ่มการได้รับน้ำ และ 3. ยอมจ่ายเงินเพิ่มเพื่อคุณภาพ แต่ถ้าจะเข้าสู่ตลาดนี้ต้องเตรียมตัวเรื่องการลงทุนในระบบ cold chain ต้นทุนการขนส่งที่สูงกว่า และอายุสินค้าสั้น เท่ากับการจัดการสต็อกที่ซับซ้อนกว่า สรุปง่ายๆนะคะ อาหารเปียกมีอายุสั้นกว่าเพราะความชื้นสูง ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการเจริญของจุลินทรีย์ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าอาหารเปียกไม่ดี ตรงกันข้าม มันมีข้อดีหลายอย่างที่อาหารเม็ดไม่มี เช่นการให้ความชุ่มชื้น รสชาติที่หลากหลาย และบางครั้งก็ย่อยง่ายกว่าสำหรับสัตว์เลี้ยงบางตัว สิ่งสำคัญคือการเลือกและเก็บรักษาอย่างถูกต้อง เพื่อให้น้องได้รับโภชนาการที่ดีและปลอดภัยสำหรับผู้ที่คิดจะเข้าสู่ธุรกิจในตลาดนี้ ความท้าทายของอาหารเปียกก็คือโอกาสด้วย เพราะแบรนด์ที่ทำได้ดีจะสร้างความแตกต่างและแบรนด์ loyalty ได้ชัดเจนมาก วันนี้หวังว่าจะได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ทั้งในฐานะเจ้าของสัตว์เลี้ยง และผู้ที่สนใจธุรกิจนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยง ติดตามเราต่อได้ หรือมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในคอมเมนต์เลยค่ะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับโลกของสัตว์เลี้ยง และธุรกิจสวัสดีค่ะ